คำถามที่พี่น้องถามมาอาจารย์ช่วยบอกหน่อย ใครที่บอกว่าอัลลอฮฺสั่งให้เป็นอิควาน
เอาอีกทีสิ
เขาบอกว่าอาจารย์ช่วยบอกหน่อยใครที่บอกว่าอัลลอฮฺสั่งให้เป็นอิควาน
คือ พี่น้องจะให้บอกชื่อแท้คือถ้าโดยทางมารยาทแล้วเนี่ย เราไม่เคยเอ่ยชื่อ
ครับ
ผู้ใดในทางรายการ ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็แม้กระทั่งว่าจะเอ่ย อ้อมๆเพื่อให้คนอื่นได้เข้าใจอะไรไปนะไม่ใช่คือหน้าที่เราก็คือเรา
ชี้แจง
ชี้แจงมันไม่ถูกอย่างไรแล้วก็ถูกอย่างไร ในประเด็นนี้ผมคุตบะห์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่มูลนิธิอนุรักษ์มรดกอิสลาม
ครับผม
ก็มีประเด็นนี้ด้วย เพราะอันเนื่องมาจากว่าผมได้ฟังเอง คือได้ฟังกับหูตัวเองคือไม่ใช่ฟังเขาเล่าว่าเขาว่ากันว่า แต่ได้ฟังเองเนี่ยไม่ใช่ฟังจากคนพูดนะแต่ฟังจากในคลิป วิดีโอที่เขาส่งมาให้ดู ก็มีผู้รู้ครูอาจารย์ท่านหนึ่งที่พูดแล้วก็พูดลอยๆพูดเฉียวๆสื่อให้ชาวบ้าน ได้เข้าใจ แบบอึมครึมแบบคลาดเคลื่อนน่ะ
ครับ
ก็บอกว่าอัลลอฮ์ ให้สั่งให้เป็นอิควาน
ครับ
ด้วยคำพูดไหนอ่ะด้วยคำพูดที่เขายกมานะคำพูดที่เขายกมาจริงๆมันคือหะดีษ
ครับ
คำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กูนู
ที่บอกว่ากูนูอิบาดัลลอฮิอิควานา เขาก็บอกนี่ไงอัลลอฮ์สั่งให้เป็นอิควาน แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วหะดีษ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ในบทนี้เนี่ย เป็นคำพูดที่นบีพูดมาตั้งแต่ เมื่อ 1,400 กว่าปีนบีพูดกับใครพูดกับซอฮาบะห์ แล้วหะดีษบทนี้ก็ถูกถ่ายทอดเรื่อยมา สู่คนรุ่นตาบีอีนตาบีตาบีนจนกระทั่งมาถึงระดับผู้บันทึกหะดีษในตำราบันทึกหะดีษไม่ว่าจะเป็นบุคอรีหรือในตำราบันทึกหะดีษอื่นๆเยอะแยะ
ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่หะดีษบทนี้ถูกถ่ายทอดไล่เรื่อยมาเนี่ย ไม่เคยมีใครเลยที่จะไปเข้าใจว่าอัลลอฮ์สั่งให้เป็นกลุ่มหรือขบวนการอิควานก็เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะกลุ่ม ขบวนการอิควานเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ100 ปีที่ผ่านมาที่ประเทศอียิปต์
ครับ
แต่คำสอนของศาสนาเนี่ยมีมาก่อนตั้ง 1,400 กว่าปีแล้ว ผ่านคนในแต่ละรุ่นในแต่ละยุคในแต่ละยุคในแต่ละยุคเรื่อยมา แต่นี้เวลาการใช้คำพูดเนี่ยใช้คำพูดโดยลอยๆอย่างเงี้ย คนที่ไม่รู้ที่มาที่ไปไม่รู้ข้อเท็จจริงก็จะไปเข้าใจว่านี่ไงอัลลอฮ์สั่งให้
เป็นอิควาน
ไปร่วมขบวนการอิควาน ซึ่งคนละเรื่อง แล้วการพูดอย่างนี้ก็เป็นการหยิบฉวยเอาคำสอนของศาสนา ไปสื่อความที่มัน
เข้าข้างตัวเอง
เข้าข้างตัวเองสนองความต้องการของตนเองแล้วก็มันไม่ถูกต้อง เพราะอันเนื่องมาจากในคำสอนของศาสนาเนี่ยอาจารย์อามีน ไม่ได้หมายความว่าเราหยิบเอาอัลกุรอานมา แล้วก็เอาอย่างของเราต้องการยัดไส้ไป
ครับ
หยิบคำสอนหะดีษมาแล้วก็เอาอย่างที่เราต้องการยัดไส้ไปไม่ใช่ ถ้าเราไปกระทำอย่างนั้นนั่นคือการทุจริตการบิดเบือนวัตถุประสงค์และเป้าหมายของกุรอานและหะดีษ มันเรื่องใหญ่นะ
ครับ
อย่างพฤติกรรมของบรรดาพวกยะฮูด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแฉประจานไว้ในอัลกุรอานเยอะแยะ หนึ่งในนั้น บรรดาพวกยะฮูดก็คือบิดเบือนคัมภีร์อัตเตารอต
คำ ครับ
ที่อัลลอฮ์เล่าให้ฟังในอัลกุรอานบอกยุฮัรริฟูนันกะลิมอัลมาวาดี คนพวกนี้ได้สลับสับเปลี่ยน
คำ
เอาคำตรงนั้นไปใส่ตรงนี้เอาคำตรงนี้เอาไปใส่ตรงนั้น ใช่ไหม หรือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่ประมาณ90เศษ97โดยประมาณเนี้ยนะ
คำ
ที่อัลลอฮ์บอกฟะไวลุลิลลซีนะยักตุบูนันกิตาบะบิไอดีฮิม ความวิบัติความหายนะจงมีแด่บรรดาผู้ซึ่งที่เขียนคัมภีร์ด้วยมือของพวกเขาเอง ถามว่าทำไม ก็เพราะอัตเตารอตเป็นบทบัญญัติที่มาจากอัลลอฮ์
ครับ
แต่นี้คนพวกนี้เมื่อไม่พอใจเอาตรงนี้เอาไปใส่ตรงนั้นเอาตรงนั้นเอามาใส่ตรงนี้สลับสับเปลี่ยนยังไม่ถูกใจลบออก แล้วก็เขียนอย่างที่ตัวเองจะเอาเข้าไปใส่แทน บรรดามุฟัสซิรีนก็อธิบายว่า เรื่อง ที่เขาลบกันไปเนี่ยตั้งแต่บรรดาซอฮาบะห์นะเช่นอับดุลลาห์อิบนุอับบาสก็อธิบาย
ครับ
หรือคนรุ่นตาบีอีนก็อธิบาย ก็บอกว่าบางคนบอกว่าเขาลบคุณลักษณะของนบีมุฮัมมัดที่ถูกระบุไว้ในเตารอตเนี่ยออก แล้วก็แก้ซะให้มันเป็นอื่นไปซะให้คนอื่นได้เข้าใจที่คาดเคลื่อนไปซะอย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นบรรดาพวกยะฮูดเนี่ยสลับ คำเพื่อให้ถูกใจ ลบแล้วก็เขียนใหม่เอาอย่างที่ตัวเองจะเอาเข้าไปใส่เนี่ยเป็นกลุ่มชนที่อัลลอฮ์ตำหนิ อัลลอฮ์ว่าไงฟะไวลุลลิลลซีนะยักตุบูนัลกิตาบะบิไอดีฮิมความหายนะความวิบัติจงมีแด่บรรดาผู้ซึ่งที่เขียนคัมภีร์ด้วยมือของพวกเขาเองเสร็จแล้วทำยังไงเสร็จแล้วก็เอาไปเสนอกับบรรดาผู้คนแล้วก็ไปหลอกบรรดาผู้คนไปบอกว่ายะกูลูนะฮาซามินอินดิลละบอกนี่แหละมาจากอัลลอฮ์แหละ
ครับ
คือสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์คือวะฮีอันบริสุทธิ์แต่สิ่งที่สอดแทรกเข้าไปก็ไป เหมารวม
แล้วก็บอกว่านี่มาจากอัลลอฮ์
หลอกชาวบ้านว่านี่มาจากอัลลอฮ์แหละแต่ในสังคมมุสลิมของเราณปัจจุบันนี้เราไม่ได้สลับสับเปลี่ยนข้อความของกุรอานเราไม่ได้ลบข้อความของกุรอานออก เรายังเอาข้อความเดิมๆที่อัลลอฮ์ได้บอกเพียงแต่วัตถุประสงค์และเป้าหมาย ของอัลกุรอานเนี่ยถูกบิดเบือนแล้วก็ถูกแทรกไป
ครับ
เห็นไหม
ถูกยัดไส้
ถูกยัดไส้ก็มี บางคนที่ไปหยิบคำของอัลกุรอานมา แล้วก็เอายัดไส้หรือเอาไปหลอกกับชาวบ้านว่าเนี่ยอัลลอฮ์สั่งให้เป็นอิควาน
ครับ
ถามว่ามีข้อความไหนบ้างในอัลกุรอาน และในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ระบุคำว่าอิควานโดยมีเป้าหมายหมายถึงกลุ่มอิควานที่เพิ่งโผล่หัวขึ้นมาบนโลกเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย
เพิ่งเข้าใจเป้าหมายหรือเปล่า
ฮะ
เพิ่งเข้าใจเป้าหมายหรือเปล่า
เดี๋ยวพอผมพูดไปแล้วเดี๋ยวจะใช้ภาษา ที่ไม่สุภาพ เอามีไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเรายกตัวอย่างเราไปดูอย่างในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าถึงเหตุการณ์ของอัลส์กับคอซรัช
ครับ
ที่คนสองกลุ่มเนี่ย รบราฆ่าฟันกันมาหลายชั่วอายุคน แต่พออัลส์มารับอิสลามคอซรัชก็มารับอิสลามแล้วทำไมอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเจอกันเป็นศัตรูกัน
เป็นศัตรู เจอกันก็สู้รบฆ่าฟันกัน
แต่ สู้รบกันแต่ตอนนี้ทั้งอัลส์และคอซรัชมารับอิสลามอัลลอฮ์ก็กล่าวถึงคนทั้งสองเนี่ยให้ฟังในอัลกุรอานวัซกุรูเนียมะตัลลอฮิอะลัยกุมอิซกุนตุมอะดาอันฟะอัลลฟะบัยนะกุลูบิกุมฟะอัศบะฮตุมบิเนียมะติฮิอิควานา อัลลอฮ์ก็บอกว่ายังไงอ่ะจงรำลึกถึงความเมตตา ของอัลลอฮ์เนี่ยนะที่มีต่อพวกเจ้า
ครับ
ในขณะที่พวกเจ้าเป็นศัตรูกันเนี่ยอัลลอฮ์ก็ฟะอัลลฟะบัยนะกุลูบิกุมอัลลอฮ์เอาหัวใจของพวกเจ้าเนี่ย
ผูกกัน
มาผูกพันมาประสานมาเชื่อมโยงกันใช่ไหมฟะอัสบะฮตุมบิเนียมะติฮิอิควานาแล้วก็พวกเจ้าก็กลายเป็นอิควาน ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ถามว่าอิควานที่อัลลอฮ์กล่าวตรงนี้หมายถึง อัลส์กับคอซรัชซอฮาบะห์ของนบีเป็นอิควานเป็นขบวนการอิควานเนี่ย
เปล่าเป็นอิควานเป็นพี่น้องร่วมศาสนา
ไม่ใช่ คำว่าอิควานมีความหมายที่ระบุอยู่ในอัลกุรอานแล้วก็ในหะดีษ
หะดีษครับ
ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายถึงพี่น้องร่วมศาสนาใช่ไหม
พี่น้องร่วมศาสนา ครับ
หนึ่งในกรณีหนึ่งหรือ อย่าง คนที่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย
ครับ
อัลลอฮ์ก็บอกนะครับเป็นพี่น้องของ
อิควานัชยาตีน
เป็นพี่น้องของชัยฏอน
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องของชัยฏอน
นี่ก็อิควานเหมือนกัน
เป็นอิควานเหมือนกันแต่เป็นอิควาน อะไร
อิควานชัยฏอน
อินนัลมุบัซซิรีนะกานูอิควาน
นัชยาตีน
เห็นไหม บรรดานั่นบอกคนที่ฟุ่มเฟือยที่สุรุ่ยสุร่าย
ครับก็เป็นพี่น้องของบรรดา
เป็นอิควานของชีอะห์
ชัยฏอน
คือเราจะไม่ใช้ศัพท์ภาษาของอัลกุรอานเพื่อที่จะมา อะไร
มาชักจูง
มาจูนให้พี่น้องได้เข้าใจผิด
ครับ
วัตถุประสงค์และเป้าหมายของคำสอนของศาสนาไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอานก็ดี
ครับ
หรือหะดีษก็ดี ดังนั้นเราดูอย่างนี้อย่างในซูเราะห์อัลมุญาดะละห์อายะห์สุดท้ายเลย
ครับผม
ซูเราะห์อัลมุญาดะละห์อายะห์สุดท้ายเลยอยากจะให้พี่น้องได้ดูร่วมกันเหลือเกิน ถ้าพี่น้องมีอัลกุรอานฉบับแปลไทยอยู่ที่บ้านลองไปหยิบมาเปิดดู
ครับ
ซูเราะห์อัลมุญาดะละห์อายะห์สุดท้าย ถ้าพี่น้องมีอัลกุรอานเล่มแดงเนี่ย เล่ม
ของสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับ
ของสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับเพราะส่วนใหญ่หลายบ้านก็จะมีเล่มนี้กันอยู่นะถ้าพี่น้องมีเอาพี่น้องลองเปิดนะซูเราะห์อัลมุญาดะละห์
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูร่วมกันว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ได้ไปพร้อมๆกัน ครับ
เพราะว่า อัลกุรอานฉบับนี้มันมีความหมายภาษาไทยให้ด้วยเห็นไหมในอายะห์สุดท้ายก็คืออายะห์ที่21ซูเราะห์อัลมุญาดะละห์ถ้าพี่น้องเปิดนะหน้า1463หน้า1463อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ายังไง
ครับ
อัลลอฮฺบอกลาตะญิดุกอมัยยุมินูนบิลลาฮิวัลยามิลอาคิริยุวาดูนมันฮาดัลลอฮ์ วะรอซูละฮูวะลากานูอาบาอะฮุมเอาอับนาอะฮุม
เอาอิควาน
เอาอิควานะฮุม มีคำว่าอิควานไหม
มีครับ
มีเอาอาชีเราะตะฮุม
ตอฮุม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกว่าลาตะญิดูเจ้าจะไม่พบหรอกว่าบรรดาผู้ซึ่งที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เชื่อว่าอาคิเราะห์มีจริงยุมินูนบิลลาฮิวัลยามิลอาคิริยูวาดูนมันฮาดัลลอฮ์ที่เขาจะไปหยิบยื่นความรักให้กับคนที่ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูล
ครับ
เป็นปรปักษ์ต่ออัลลอฮ์และรอซูล
ครับ
ใช่ไหมวะลากานูอาบาอะฮุมแม้ว่าคนคนนั้นจะเป
จะเป็นบรรพบุรุษเป็น็พ่อ
นพ่อแม่นะ
ครับ
หรือ เอาอับนาอะฮุมจะเป็นลูกๆของพวกเขาเอาอิควานะฮุมหรือไม่ว่าจะเป็นอิควาน
เป็นลูก พี่น้อง
จะเอาความหมาย
ครับ
โดดๆกันอย่างนี้ไหม
ไม่เอา
ฮะ จะเอาความหมายโดดๆกันอย่างนี้ก็
ก็ไปคบกับอิควานไม่ได้เป็นอิควานไม่ได้
เป็น ไม่ได้ละเป็นอิควานไม่ได้ละ
ครับ
ถ้าต่ออัลลอฮ์และรอซูลไปเป็นอิควานไม่ได้ไปคบอีกแต่เราไม่ได้เอากุรอานเอามาใช้อย่างนี้ไง เพราะเราบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าคำว่าอิควานเนี่ยหมายถึง
พี่น้อง
พี่น้องหมายไหมเพราะงั้นอัลลอฮ์บอกถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง หรือญาติพี่น้องเป็นคนในครอบครัวเอาอาชีรตะฮุม
ใกล้ชิด
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้าคนคนนั้นเขาต่อต้านอัลลอฮ์เขาเป็นปรปักษ์ต่ออัลลอฮ์เนี่ย
ครับ
ก็ไม่เอา
ยูวาดูไม่ได้
ก็จะไม่ไปหยิบยื่นความรักความใคร่ให้กับ คนพวกนั้นเป็นอันขาด
ไม่ได้ครับผม
เราดูอย่างนี้ต่อไปนะ อัลลอฮ์บอกว่าอุลาอิกะกะตะบะฟีกุลูบิฮิมุนอีมานะ อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ได้บันทึก ได้บันทึกไว้ใน
หัวใจ
หัวใจของพวกเขาบันทึกอะไร
อีมาน
บันทึกอีมานการศรัทธาไว้ในหัวใจของพวกเขา วะอัยยะดะฮุม บิรูฮิลมินฮุ และอัลลอฮ์ก็ทรงให้การ สนับสนุนส่งเสริม พวกเขา ใช่ไหมให้การสนับสนุนส่งเสริม พวกเขาด้วยอะไรนะเดี๋ยวนะถ้าในฉบับแปลไทยถ้าพี่น้องมีอยู่เนี่ยพี่น้องดูเนี่ย ชนเหล่านั้นอัลลอฮ์ได้ทรงบันทึกการศรัทธาในหัวจิตหัวใจของพวกเขาและได้ส่งเสริมพวกเขาให้มีพลังมากขึ้นด้วยการสนับสนุนของพระองค์ คือใครอ่ะ คือคนที่ เชื่อศรัทธาต่ออัลลอฮ์และเชื่ออาคิเราะห์มีจริงแล้วยืนหยัดบนคำสอนของศาสนา
ครับ
ใช่ไหม คนอย่างเนี้ยนะ แล้วก็จะไม่ไปญาติดีไปหยิบยื่นความรักให้กับคนที่ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลใช่ไหมถ้าคนยืนหยัดอย่างนี้อัลลอฮ์บอกต่อไปยังไงวะยุดคิลุฮุมญันนาตินตัจรีมินตะติฮันอันฮารุคอลิดีนะฟีฮารอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอัน อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์จะให้พวกเขาเนี่ยได้เข้า
สวรรค์
สวรรค์หลากหลายที่มีลำธารน้ำไหลอยู่เบื้องล่างเห็นไหมรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอัน
เบื้องล่าง
เป็นยังไงอ่ะอัลลอฮ์พอพระทัยพวกเขาและพวกเขาก็พึงพอพระทัยต่ออัลลอฮ์ด้วย
พอไทย
อัลลอฮ์บอกว่าคนอย่างเงี้ยอุลาอิกะฮิซบุลลอฮ์อัลลอฮ์บอกพวกเหล่านี้แหละคือฮิซบุลลอฮ์
คือพรรคของอัลลอฮ์
อาจารย์อามีนรู้จักฮิซบุลลอฮ์ไหมกลุ่มฮิซบุลลอฮ์
เป็นกลุ่มฮิซบุลลอฮ์
ก็คือกลุ่มชีอะห์ในเลบานอน
ครับ
ชีอะห์เลอะเทอะในเลบานอน
ก็คือใช้ชื่อเนี่ยชื่อดี
เขาตั้งชื่อกลุ่มของเขาว่า
ฮิซบุลลอฮ์
ฮิซบุลลอฮ์ พรรคของอัลลอฮ์ ใช่ป่ะ
ครับ
แต่ถามว่าแล้วเขามีอะกีดะห์ อย่างที่อัลลอฮ์บอกไหมเนี่ย
ไม่
แล้วที่อัลลอฮ์บอกว่าฮิซบุลลอฮ์เป็นใครเนี่ยอัลลอฮ์บอกก็คือคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เชื่อว่าอาคิเราะห์มีจริง แล้วก็คนไม่ไปหยิบยื่นความรักให้กับคนที่ต่อต้านอัลลอฮ์ต่อต้านรอซูลใช่ไหมยืนหยัดบนคำสั่งคำสอนของศาสนาอัลลอฮ์บอกนี่แหละคือฮิซบุลลอฮ์แหละ คือพรรคของอัลลอฮ์แหละ แล้วก็อัลลอฮ์ว่าไงอะลาอินนะฮิซบัลลอฮิฮุมุลมุฟลิฮูนอัลลอฮ์บอกแท้จริงฮิซบุลลอฮ์นั้นหรือพรรคของอัลลอฮ์นั้นคือผู้ที่ มุฟลิฮูน คือผู้ที่
ได้รับความสำเร็จ
ได้รับความสำเร็จคือผู้ที่ประสบชัยชนะอ้าวถ้าอย่าเอาอย่างนั้นทำไมไม่ไปเป็นฮิซบุลลอฮ์กันล่ะไปเข้ารีดเข้าแก๊งชีอะห์โสโครกที่ชื่อว่ากลุ่มฮิซบุลลอฮ์ล่ะ
ครับ ก็อะกีดะห์ไม่ถูกต้อง
เพราะงั้นมันไม่ได้หมายความว่าเราจะหยิบคำในอัลกุรอานเอามาใช้ สนองความต้องการของเราเอาคำมาแล้วก็ยัดไส้ในเข้าไปใส่นี่มันคือการบิดเบือน
ครับ
วัตถุประสงค์ และเป้าหมายของอัลกุรอานแล้วก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นอันตราย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือเราต้องเข้าใจและเราก็ต้องรู้ถึงวัตถุประสงค์ ไม่ใช่ว่าหยิบคำที่มาจากอัลกุรอานแล้วก็ไปบอกกับพี่น้องว่านี่ไงอัลลอฮ์สั่งใช้
นี่ไงนี่ไง คือเราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็สะดุ้งอะไรอ่ะเขาใช้กุรอานให้หะดีษกันอย่างนี้เหรอ
ครับ
ฮะมาบอกลอยๆกับว่าพี่น้องใช้ให้เป็นอัลลอฮ์ใช้ให้เป็นอิควาน
จน กระทั่งเนี่ยผมได้ยินอาจารย์อับดุลลอฮ์พูดอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคนแถวบ้านเขาเนี่ยคือเขาบอกว่าคำที่อยู่ในอัลกุรอานเนี่ยคือของดีทั้งหมดเลย กุรอานพูดอะไรเนี่ยคือสามารถเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติได้เลยคืออย่างเช่นชิริกเนี่ยเขาก็บอกชิริกเนี่ยมันมีในอัลกุรอาน ก็ชิริกก็ทำได้ไม่เห็นแปลกอะไรเพราะกุรอานอัลลอฮ์ก็กล่าวไว้ นี่แสดงว่าจับคำที่ในอัลกุรอานไปก็สามารถปฏิบัติได้ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นการเข้าใจผิด
นะ เราบอกว่าคำในกุรอาน คือคำของอัลลอฮ์เนี่ยถูกต้องเลย
ครับ
แต่อัลลอฮ์ได้เอามากล่าวไว้เพื่อที่จะให้เรารู้ถึงอันตรายแล้วก็ให้เราออกห่าง งั้นอย่างที่ผมพูดอยู่เป็นประจำว่าพฤติกรรมของพวกยะฮูดนะอัลลอฮ์เอามาแฉไว้พฤติกรรมของมุนาฟิกีนอัลลอฮ์เอามาแฉไว้เป็นยังไงแฉไว้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้อุมมะห์ของท่านนบีได้เอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง
ครับ
ให้ออกห่าง
ให้ละทิ้งพฤติกรรมแบบนี้
สั่งให้ออกห่าง
ครับ
ให้ละทิ้งพฤติกรรมอย่างนี้ แต่วันนี้เรากลับเลียนแบบเอาพฤติกรรมของบรรดา พวกยะฮูดมาใช้อย่างที่ผมบอกพวกยะฮูดก็คือบรรดาผู้ที่บิดเบือนคัมภีร์ อัตเตารอตแก้ไขปรับปรุงลบข้อความเสร็จแล้วก็ไปบอกกับชาวบ้านว่านี่นะมาจากอัลลอฮ์แต่คนในยุคเราเนี่ยไม่ได้ย้ายสลับตำแหน่งสลับที่ไม่ได้ลบข้อความเอาข้อความเดิมๆของกุรอานแหละหรือหะดีษของท่านนบีแหละไปบอกกับชาวบ้านแต่ถามว่าเอาความเข้าใจวัตถุประสงค์และเป้าหมายของกุรอานและหะดีษไปบอกชาวบ้านไหมหรือเอาความเข้าใจวัตถุประสงค์และเป้าหมายเอาออกเอาอย่างที่ตัวเองจะเอาเข้าไปใส่แทนแล้วก็ไปบอกชาวบ้านนี่ไงอัลลอฮ์ว่างี้
ครับ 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 เอาแค่คำไป
ยัดไส้ไหม
ยัดไส้
บิดเบือนไหม
บิดเบือน
ตบตาไหม
ครับ
เพราะงั้นอย่าทำกับกุรอานอย่างนี้อย่าทำกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนี้มันคือความพินาศ
ครับผม
ที่อัลลอฮ์บอกกับบรรดาอะไร พวกยะฮูดและฟะไวลุนลิลลซีนะยักตุบูนัลกิตาบะบิไอดีฮิมคำว่าไวลุนตรงเนี้ย
ดีฮิม
ที่มุฟัสซิรินก็อธิบายบางคนก็บอกว่าไวลุนมันคือความพินาศมันคือความหายนะ
หายนะ
มุฟัสซิรินบางคนก็บอกว่ามันคือนรก
ครับ
นรกไวลุนเนี่ยมันคือนรกที่จะต้องประสบกับ จำพวกเนี้ยที่บรรดาพวกยะฮูดที่เขาบิดเบือนที่เขาทำอะไรเงี้ย
เปลี่ยนแปลงครับ
แล้วเราก็ไปเอาพฤติกรรมของยะฮูดเอามาใช้อย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
ครับคือพี่น้องจากยะลาเขาถามมาว่าอิควานที่อาจารย์กำลังพูดคุยอยู่นี้เนี่ยมันหมายความว่าอะไร
อิควานเอาในความหมายของกุรอานเหรอ ในความหมายหะดีษเหรอก็แปลตรงภาษาก็คือ
ครับ พี่น้อง
พี่น้อง เมื่อกี้ก็บอกแล้วไง ใช่ไหม อิควานอะไร ฟะอัสบะตุมบิเนียมาติฮิอิควานาที่อ่านให้ฟังที่อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ได้ให้เอาส์กับคอซรอตนั้นได้
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันหรือคนที่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยก็อิควานอะไร
อิควานัชยาตีน
เป็นอิควานเป็นพี่เป็นน้องของชัยฏอน
ครับ
มันก็สื่อความหมายของคำว่าเป็นพี่เป็นน้อง
คือคำว่าอิควานแปลเป็นภาษาไทยว่าบรรดาพี่น้อง
ใช่
คือการเป็นพี่น้องซึ่งกันและกัน
เป็นพี่น้องแต่ถ้าคำนี้ถูกใช้เพื่อที่จะมาสร้างความอึมครึมให้พี่น้องได้เข้าใจผิดว่าหมายถึงกลุ่มอิควานหรือขบวนการอิควาน
ครับ
ที่มันกำเนิดขึ้นในประเทศอียิปต์โดยฮัสซันบันนาถ้าไปสื่อความหมายอย่างนั้นนะ เพราะว่านั่นคือการบิดเบือนอัลกุรอานการบิดเบือนหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เอามากล่าวลอยๆกูนูอิบาดัลลอฮิอิควานาพวกเจ้าจงเป็นอิควานกัน เห็นไหมจริงๆแล้วท่านนบีว่าไงอันนี้เป็นหะดีษของท่านนบีนบีบอกกูนูพวกเจ้าทั้งหลายจงเป็นนบีสั่งกับใครอ่ะสั่งกับอุมมะห์ของท่านทั้งหมดนะ
ครับ
กูนู อิบาดัลลอฮิอิควานาพวกเจ้าทั้งหลายจงเป็นพี่เป็นน้องร่วมศาสนากันโอ้บ่าวของอัลลอฮ์เอ๋ยนี่คือความหมายที่แท้จริงที่ท่านนบีได้พูด
ครับ
ให้เป็นพี่น้องร่วมศาสนากันโอ้บ่าวของอัลลอฮ์เอ๋ยนบีไม่ได้บอกว่าให้ ไปเข้าร่วมลัทธิขบวนการอย่างที่ผมบอกว่า
ให้ไปสังกัด ครับ
คำสอนของศาสนากุรอานหะดีษมันผ่านมา 1,400 กว่าปีแล้วผ่านคนมาหลายยุคแล้ว แต่ขบวนการอิควานเพิ่งจะเกิด มันเกิดไล่เลี่ยกับ ญะมาอะห์ตับลีกวัดดะวะห์แหละ
ก็ยังไม่นาน
เกิดมาประมาณสัก100 ปีอะนะอย่างกลุ่มอิควานก็เป็นกลุ่มการเมือง
ครับ
ที่เกิดขึ้นในอียิปต์ที่ต่อกรกับรัฐบาลก็ผ่านมาหลายรัฐบาลแล้วตั้งแต่นัสเซอร์พอนัสเซอร์หมดไปก็
ฮุสนีมุบารัก
ไม่ใช่ฮุสนี
ซาดาต
ซาดาตอันวาซาดาตพออันวาซาดาตไปก็ฮุสนีมุบารอกพอฮุสนีมุบารอกไปก็มุรซีมุรซีไปก็ซีซีอะไรเนี่ย
ครับผม ครับผม
ก็เนี้ย ก็เพิ่งเกิดกลุ่มนี้ก็เพิ่งเกิดมาไม่นานแต่คำสอนของศาสนามีมาเนิ่นนานแล้ว
ครับ แต่ในยุคก่อนๆไม่มีพรรคไม่มีพวกที่เป็นกลุ่มอิควาน ไม่มีกลุ่มที่เป็นฮิซบุลลอฮ์
เดี๋ยวจะถามว่าเอ๊ะแล้วอิควานมันผิดยังไงอะไรยังไง เลิกใช้วิธีกรรมพิธีอย่างนี้โดยการสื่อความหมายเอากุรอานยัดไส้เอาหะดีษยัดไส้อย่าใช้พิธีกรรมอย่างนี้ จะหาเสียงหาคะแนนหาอะไรว่าไปแต่จะเอาอัลกุรอานไปบิดอย่าเอาหะดีษไปบิด นี่มันคือความพินาศมันคือความหายนะ
แล้วก็เอาไป อย่าเอาไปสนับสนุน หรือเอาไปใช้วัตถุประสงค์ที่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของกุรอาน
ใช่
แล้วก็ไปเบี่ยงเบนให้เข้าสู่กับวัตถุประสงค์ของตัวเอง
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นการ นะเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนเป้าหมายของอัลกุรอานด้วย
ว่าไม่งั้นเนี่ยที่ผมอ่านให้ฟังในซูเราะห์ อัลมุญาดะละห์ในช่วงท้าย เห็นไหมที่อัลลอฮ์พูดถึงฮิซบุลลอฮ์
ครับ
พรรคของอัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์บอกอะลาอินนะฮิซบัลลอฮิฮุมุลมุฟลิฮูนฮิซบุลลอฮ์หรือพรรคของอัลลอฮ์นั้นได้รับชัยชนะ
ครับ
อัลลอฮ์พูดเนี่ยฮิซบุลลอฮ์ในที่นี้หมายถึงชีอะห์ในเลบานอนใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เพียงแต่พวกนั้นเนี่ยเอาคำว่าฮิซบุลลอฮ์เอาไปตั้ง ชื่อ กลุ่มของตนเองก็เท่านั้นนะ
ครับ
คนละเรื่องเลย
ครับคือ คำหรือคำว่า ชื่อต่างๆเนี่ยคือก็เหมือนกับเอาชื่อที่ดีๆเนี่ยไปตั้งกับคนคนนั้นคนนั้นชื่อมุฮัมมัดคนคนนั้นชื่ออับดุลลอฮ์คนคนนั้นชื่อฮัสซันคนคนนั้นชื่ออับดุลกะรีมไม่ได้หมายความว่าคนคนนี้จะเป็นคนดี หรือไม่ได้หมายความว่าคนคนนี้จะเป็นคนไม่ดี แต่ชื่อก็อาจแค่เป็นแค่ชื่อเรียกไม่ได้บ่งบอกว่าคนคนนั้นจะเป็นอย่างไร
คือนั่นมันคนแต่นี่มันกลุ่มแต่ละกลุ่มต่างก็มีอุดมการณ์
ครับ
มีเป็นพรรคเป็นอุดมการณ์ที่มีอุดมการณ์เป็นของ
กลุ่มครับ
ตนเอง เป็นของตนเองซึ่งท่านนบีไม่ได้รู้เรื่องกับพวกเขาด้วยพวกเขากลุ่มพวกเขาเพิ่งเกิดมาประมาณ100 ปีซอฮาบะห์ก็ไม่ได้รู้เรื่องตาบีอีนตาบีตาบีอีนอิหม่ามทั้งสี่ก็ไม่รู้เรื่องคนในยุคต้นๆ
ครับ ไม่รู้เรื่องเลย
หรือคนยุคคอลาฟก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย อย่าหยิบฉวย
ครับ
เอาข้อความของกุรอานหะดีษ ไปใช้อย่างนี้ แล้วพี่น้องไม่ต้องมาถามผมแล้วว่าใคร หรืออาจารย์
ครับ
ฟังดูก็รู้เดี๋ยวนี้ข้อมูลมันสืบกันได้ไม่ยากนี่เนาะ
ครับ
ว่าใครอะไรยังไง เดี๋ยวเราก็เตือนไว้นะเตือนไว้
เดี๋ยวนี้มันไว คืออย่างที่บอกในช่วงต้นเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาคืออัดดีนุนนะซีฮะศาสนาคือการตักเตือน
ครับ
รักถึงบอกรักถึงเตือน ไม่ใช่ว่า บอกเพราะว่าเกลียดบอกเพราะว่าไม่ชอบไม่ใช่ เราก็อยากให้ทุกคนอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องอยู่ในแนวทางที่ใช่ ก็คือจึงบอกจึงกล่าวกัน
ครับ